มาแล้วที่ดินแบบผ่อนได้ราคาสุดคุ้ม ในอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี น้ำไฟพร้อมมีถนนตัดผ่านทุกแปลง งานนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อู๋ดูที่มาอีกแล้ว
วันนี้พิเศษสุดๆเลย
พิเศษมากนะฮะตอนนี้อยู่ไหนเอาบอกก่อนตอนนี้อยู่ไหน
ครับ ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะไม่ต้องตกใจมันไม่ไกลเพราะว่ามันเป็นเส้นติดต่อกับอู่ทองนะฮะ
ครับผม ใช่
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เอง
ใช่ฮะยังไงพี่ยังไงแล้วคนนี้คือใครอะไรยังไง
อ๋อลืมบอกไปสวัสดีครับพี่อ้อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อเนี่ยเป็นผู้ดูแลโครงการบ้านไร่สุขใจ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ที่โครงการนี้เลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครจะมาดูเนี่ยต้องปะกับพี่เขา
ครับผม
ปะนี่คือประเจิญหน้ากันนะ
ค่ะจะคอยต้อนรับอยู่ที่นี่ <laughs> ค่ะ
ตอนรับอยู่ที่นี่
แปลงนี้รู้สึกมีผ่อนด้วยสำหรับคนที่อยากผ่อนที่ดินนะ
ใช่ครับ เป็นแปลงแรกที่อูดูที่มารีวิวแปลงที่ดินแบบผ่อนได้และราคาจับต้องได้อีกอะนะฮะโครงการนี้ผมขอบอกรายละเอียดแทนพี่อ้อแล้วกันเพราะว่าพี่อ้อส่งรายละเอียดให้อูแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับโครงการนี้อยู่บนพื้นที่ทั้งหมด185ไร่
ค่ะ
โอ้
นะฮะเป็นที่โล่งแบบนี้เลยเป็นที่โล่งมีวิวเขานะฮะ
จริงๆวิวเขา360 องศา
360 องศา
ใช่ค่ะ
มันมีความพิเศษตรงที่เราเข้าโครงการเนี่ยติดจากถนนลาดยางประมาณ500 เมตรเอง
ใช่ค่ะ ก็คือ500 เมตรก็คือจะถึงเขตโครงการของเรา
500 เมตรถึงโครงการเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ มันไม่ใช่ถนนในหมู่บ้านหรือชุมชนมันคือถนนสาธารณะในโครงการ
อือหือ
นึกออกไหมคือเราจะไม่ผ่านบ้านใครหรอก
ครับ ครับ
มันคือถนนของโครงการเท่านั้น
ครับ
คนที่มาซื้อเนี่ยสามารถเลือกได้แบบสบายใจเลย
ค่ะ
เพราะมีถึง25แปลง
โอ้โหโอ้โห
25 แปลงให้เลือกเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดมาเฟส1เฟส2เฟส
ค่ะ เฟส3ค่ะ
3นะฮะเริ่มต้นเพียง
เพียงเท่าไหร่
2 ไร่เท่านั้นและราคามีโปรโมชั่นไหมพี่
มีค่ะ ราคาเราจริงๆ 299,000 บาท
ก็ถูกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยถูกนะ
และแต่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงเปิดโครงการใหม่ๆ เราเสนอที่ราคา 290,000 เท่านั้นค่ะ
ลดไป 9,000 โอเค
แต่ว่ายังไม่หมด เรามีผ่อนให้ 0% ถึง 12 เดือน
ฮะ
ผ่อนปีนึงอ่ะฟรีดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าผมอ่ะทุนน้อยอ่ะพี่ต้องใช้เงินอ่ะระยะยาวมีไหม
ค่ะ เราก็จะมีผ่อนแบบ 2 ปี 3 ปี
อ๋อก็แล้วแต่ความเหมาะส่ม
ใช ใช่ค่ะ
สรุปอีกทีหนึ่งคือแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงผ่อนนะ ผ่อนฟรี1 ปี
1 ปี
2 ปีและ3 ปี
ตามเรทนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
ก็ดอกเบี้ยตามธรรมเนียมไปแหละนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
โปรโมชั่นดีขนาดนี้ผมต้องถามพี่ออละหลายๆคนกังวลมีโฉนดไหม
เป็นครุฑแดงเลยค่ะ
มีหลักฐานเนาะ
นี่ค่ะ
อ๋
นี
นี
อ
่
นี่ครุฑแดงนะฮะนส4จ
่
เป็นโฉนดที่ ดีที่สุดในโฉนดอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เราเปิด3เฟสถูกไหม
ใช่ค่ะ
ต้องมี3แผ่น
ใช่ อันนี้คือเฟสหนึ่ง
อ่ะ อันนี้คือเฟส 1
อ่า เฮดหนึ่ง
เฟส 2
สอง แล้วก็เฟสสาม
นี่ฮะ
ค่ะ
โอเคนี่ดูอยากไปรีวิวแล้วพี่
ไป
ค่ะ
ขอชมเลยนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่พาไป
ไป
ไป
เฟสนี้มีอยู่ทั้งหมด9แปลง
เก้าแปลงนะ
เนื่องจากเป็นแปลงใหญ่เนาะเราคงเดินดูแบบทั่วถึงไม่ไหวอะเนาะ
ครับผม อ่า
ค่ะ
จะสรุปอย่างนี้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็คือแปลงที่1ฝั่งนี้
ครับผม
5 ถึง 9นะฮะแปลงเล็กเนี่ย
ค่ะ
คิดว่ามีคนสนใจเยอะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าแบบอยากอยู่อย่างพอเพียงเนาะ
อืม
คือจริงๆ2ไร่เนี่ย ตกไม่ถึง600,000นะพี่
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แล้วสามารถผ่อนได้ด้วย
ผ่อนได้ด้วยและแต่ความสะดวก
ผ่อนได้ด้วยใช่
และอีกอย่างหนึ่งทุกแปลงติดถนนหมด ข้างหลังโครงการก็จะมีถนนรอบโครงการนะคะ แปลง9แปลงสุดท้ายก็จริงแต่ว่าถนนสองด้าน
รอบฝั่งนู้นด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อคืออันเนี้ยต้องบอกว่าบางทีเราจะเรียกหัวแปลงก็ไม่ได้เพราะฝั่งนู้นก็มีถนนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ <laughs> ค่ะ
โอ้ฝั่งนู้นก็มีถนนอีกเหรอ
เป็นถนนสาธารณะค่ะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสักเฟสหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วเฟส2เฟส3เดี๋ยวเราอธิบายรายละเอียดคร่าวๆนะ
มา
ตอนนี้ผมอยู่แปลงที่1 เราจะหันหน้าเข้าถนนสาธารณะ
ครับผม นี่ทางนี้เลย
คือทิศตะวันออกถ้าเราอยู่แปลงที่5ฝั่งนู้น
อ่า
คือทิศตะวันตก
ทางนี้อ่า
พี่อ้อแปลงที่1แปลงนี้จะมีความพิเศษตรงที่ติดถนนสาธารณะ2 ด้านและฝั่งที่ติดถนนในซอยเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ
ในโครงการ
81 เมตรค่ะ ยาว 81 เมตร
81 คือประมาณง่ายๆคร่าวๆคือ80กว่าคูณ60กว่านะฮะ
อือหือ
อ่า
ก็เกือบจะเป็นจัตุรัสผืนผ้าเล็กๆนะฮะสวยงามสวยงามสมมุติว่าเราซื้อไปใช่ไหมเราสามารถแบ่งได้เลยแบบมีลูกมีหลานเราสามารถแบ่งได้3แปลงโดยที่รูปทรงไม่เสีย
ค่ะ
ครับผม
แต่คราวนี้มันก็อยู่ที่การโอนไปเพราะว่าสมมติว่าเราโอนเราเพิ่งแบ่งจากโฉนดใหญ่ใช่ไหมครับเป็น 9แปลงเราจะใช้เวลาอีก3ปี
ครับ ครับ อ๋อ
ถึงจะแบ่งโฉนดได้อีก1ครั้ง
สมมุติว่าผมซื้อวันนี้ผมมีลูก3คน
มีลูก3คนอีก
ต้องรออีก3ปีแล้วก็แบ่งโฉนดให้ลูกได้เลย
3ปีถึง ใช่ใช่
โอเค
ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเคนะ
ยิ่งเข้ามากลางๆแปลงพี่ว่าวิวยิ่งสวยเพราะจะเห็นเขาชัดเจนฝั่งนี้ด้วย
ใช่ใช่ลองแพนไปนู่นปึ๊บเป็นไงคือมันเห็นวิวเขาอ่ะ แล้วฝั่งนู้นก็เห็นวิวเขาแบบเทือกเขาแบบวิวบางๆแต่ว่า
ใช่ค่ะ มันจริงๆวันนี้เหมือนหมอกเขาจะมีแบบเหมือนไอหมอกหมอกนี่ปกติถ้าเกิดฟ้าโปร่งๆใสๆเขาจะเห็นเขาชัดกว่านี้
มีหมอก แต่นี้ตั้งแต่ผมเดินเข้ามานี่ไม่หยุดเลยนะ
อากาศเย็น ค่ะ
อะไรฮะ
ลม
ลมใช่ลมดีมาก
ใช่
พี่อ้อแล้วเสาไฟจะลงเมื่อไหร่
ค่ะ คือจริงๆแล้วว่าพร้อมเลยเสาไฟอะพร้อมเลยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้ามาปุ๊บแล้วก็คือขอมอบแปลงก็คือเดินเข้าหน้าบ้านได้เลยจริงๆตอนนี้เสาไฟต้นใหญ่อะลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือต้นเล็กที่จะเข้ามาในโครงการ
ของวัน ครับ อ๋อคือหลักมาครบแล้ว
แค่นั้นเอง ใช่ค่ะ
ไอหัวไฟมาแล้ว
ใช่
เหลือแต่เดินเข้ามาในโครงการแต่ละโครงการแต่ละเฟส
ใช่ใช่ เพราะมันต้องขอหม้อก่อนไงคะ
ใช่ใช่ใช่โอเคแล้วก็น้ำก็จะเดินตามมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะถามต่อเลยนะพี่สมมุติว่าโครงการจบแล้วค่าไฟก็เข้าใจแหละว่า เก็บกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ
แต่น้ำเนี่ยประปา
ก็เป็นประปาหมู่บ้าน
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จากหมู่บ้าน
เขาจะมีเจ้าหน้าที่หมู่บ้านใช่ค่ะ
มาจดมิเตอร์เก็บไป
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้แปลงที่6นะสมมติว่าอู๋ซื้อแปลงนี้พี่อ้อ
ค่ะ
มันก็กว้างพอสมควรนะ3 ไร่ถูกป่ะเพราะฉะนั้นบางคนอยากจะได้บ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาไม่รู้จักใครเงี้ยพี่อ้อมันสามารถติดต่อให้เขาได้ไหม
อืม
โอ้ยอันนี้อ้อมีบริการหลังการขายคือจะดูแลให้ตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปรึกษาทางด้านทำรั้วสร้างบ้าน
อ๋อ ครบวงจร
จะปลูกต้นไม้ครบวงจรทุกอย่างเรามีให้หมด
ขอให้มาปรึกษากันเถอะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ โอเค
คือจริงๆที่ตรงนี้เป็นที่ดอนน้ำไม่ท่วมไม่ต้องถมเพียงแต่ว่าเราเกรดให้พื้นเขาเสมอกันเท่านั้นเองอะค่ะ
น้ำไม่ท่วม
ใช่ค่ะที่นี่น้ำไม่เคยท่วม
จริงๆผมเดินเข้ามายิ่งลึกเนี่ยมันยิ่งเห็นวิวแบบดูดิ
เหมือนมันสูงขึ้นนะพี่
ใช่ค่ะคือที่ตรงนี้จะสูงกว่าทางท้าย
ดูดิ มันโหมันโล่งมันสบายอ่ะเฮ้ยผมว่าโอเคนะเรื่องด้วยราคาด้วยแล้วก็มีโปรโมชั่นผ่อนด้วย
ค่ะ
นี่ฮะตอนนี้เราถึงแปลง8อันนี้คือพื้นที่
นี่แปลงที่ 8
2ไร่
ใช่ค่ะ
กว้างนะกว้างเลยอ่ะ ขนาด2ไร่คนสนใจเยอะมากพี่อ้อกว้างติดถนนสาธารณะเท่าไหร่
ค่ะ 51.6 ค่ะ
51.6 นะฮะแล้วลึกแล้วครับพี่
ค่ะ 61.9 เมตรก็เกือบ 62
โอ้ไม่เกือบ จัตุรัสนะ
จัตุรัสเลยนะ
ค่ะ
ก็โอเค
แปลง8กับแปลง9คือเนื้อที่2ไร่
2 ไร่ 2ไร่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อันนี้สำหรับเฟส1เท่านั้นนะ
ครับผม
อ่ะเราไปดูแปลง9กันที่เขาบอกว่ามีถนนสาธารณะด้านหลังด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแปลง9และแปลงที่4เนี่ย
ค่ะ ค่ะจะมีถนนข้างหลังด้วยค่ะใช่ค่ะ
2ด้าน ถนนด้านหลังกว้างเท่าไหร่
6 เมตรค่ะ
6 เมตรเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาหินคลุกลงให้นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นถนนดั้งเดิมอยู่
คือถ้าคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวผมว่าแปลง9และแปลง4
ค่ะ
ก็โอเคนะนี่ฮะอันนี้คือแปลง9ติดถนนสาธารณะ6 เมตร
ค่ะ
โฉนดใบนี้ออกมามันจะมีทางถนนสาธารณะสองด้านเลย
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็ทำหินคลุกให้เหรอพี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะลงหินคลุกให้ทั้งหมดค่ะ
อ๋อตะกี้เรามองจากข้างนอกมันดูเล็กแต่เนี่ย6 เมตรจริงๆจริง
เนี่ยฮะ
เห็นฝั่งนี้สวยดี มันทำไมถึงมีถนน2ด้านครับฝั่งนี้อันนี้คือเฟส2ใช่ไหม
ใช่ค่ะเฟส2แปลง 18จะพิเศษก็คือมีถนน3ด้าน
โอเค แต่ผมแอบสังเกตเฟส3พี่แปลงสุดท้ายมีขนาด4ไร่ big size เลย
ก็แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนจะชอบนะฮะ
แต่เราจะกลับไปดูแปลง8แปลง9
ได้
ค่ะ
แล้วเดินเดินวนไปเดินมาทำไมทำไมเอาตรงไหนให้เสร็จก่อนอ่ะ
มา ที่ดินอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะกับโครงการบ้านไร่สุขใจนี่มีทั้งหมด9แปลงนะฮะแปลงที่1ถึงแปลงที่7นะครับเนื้อที่ประมาณ3ไร่นะฮะแปลงที่8ถึงแปลงที่9เนื้อที่ประมาณ2ไร่ ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเดียวเลย 290,000ต่อไร่ค่ะ
อ่า
ราคาพิเศษค่ะ
จัดโปรไปเลย
จัดโปรไปเลยค่ะ0% ด้วย
เออ เออ
คือบางคนนะชอบมาต่อเศษก็ลดไปเลยลดไปเลย
ค่ะ
9,000
ค่ะ
เออ
ไม่ต้องต่อเยอะเจ็บคอ
อืม เฮ้
ลดแล้วยังผ่อนได้อีก
ยังไง
คิดแบบง่ายๆเลย
ครับผม
2 ไร่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
290,000 2แปลงเท่าไหร่
ใช่
580,000รวมโอนไหม
ฟรีทุกอย่างเราโอนให้ค่าฟรีค่าภาษีเรา
อืม
คือน้ำประปาไฟฟ้าเราจัดการให้เรียบร้อยคือลูกค้าจ่ายเฉพาะค่าที่ดินอย่างเดียว
กำเงินมาแค่
โอ
กำเงินมาแค่ค่าที่ดิ้นอย่างเดียว
ค่าที่ดิน ครบวงจรว่างั้น
สมมุติว่าผมต้องการที่จะผ่อนอันดับแรกผมต้องทำยังไง
มัดจำไร่ละ 10,000 บาท
อ่า
2 ไร่ก็ 20,000 ค่ะแล้วก็อีกประมาณ7
อ่า
วันทำสัญญา
ก็คือตามจำนวนไร่แต่3ไร่40กว่าวาก็คิดแค่3ไร่ไปก่อน 30,000 ตัดเศษ
ใช่ค่ะ
อ่า
ทิ้ง
อ่าจากนั้นครับ
ใช่ค่ะ ก็ทำสัญญาก็ไร่ละ 40,000 บาท
สมมุติว่าที่ดินไร่ละ 290,000ใช่ไหม
ครับผม
คุณจอง
10,000 บาท
10,000 บาทเหลือละ
10,000 บาท 280,000
280,000
280,000แล้วคุณต้องทำสัญญาไร่ละ 40,000 บาท
เหลือ 240,000
คุณใช้เงินการทำสัญญาไร่ละ 50,000 บาท
อ่าโอเค
จำง่ายๆเลย
อ่า
รายละเอียดในการผ่อน2ปี3ปีเดี๋ยวมาคุยกัน
ค่ะ
อืม
นะฮะก็คือแปลงนี้คือโครงการที่1เฟสที่ 1มีจำนวนทั้งหมด9แปลง
เฟสที่หนึ่งครับ อ่า
และไม่พอนะคนสนใจเยอะมาก
ยังไง
มีเฟส2และเฟส3 ที่เปิดแล้วนะทั้งหมดเลยทั้งตอนนี้ที่เปิด3เฟสเนี่ยมีทั้งหมด25แปลง
เฮ้ย โห
เลือกกันได้เลย
โอ้โห
เฮ้ยฉันชอบลึกๆไปข้างใน
เออ
ฉันชอบต้นๆมาเฟส 1แล้วแต่ความสะดวก
มาข้างนอก นี่
แล้วพี่อ้อจะดูแลคุณอย่างดี
ฝากไว้ด้วยกับโครงการบ้านไร่สุขใจนะฮะใครสนใจครับติดต่อ
ครับผม
0813441600 หรือ LINE แอดครับ
@auland มีแอดข้างหน้าด้วยครับ
นี่
แอดอูแลนนะฮะคราวนี้ทุกโครงการที่ผ่านการรีวิวผมการันตีว่าโอเคครับพี่
นี่
บ้านไร่สุขใจนะครับ